ลืมไปแนะนำอุปกรณ์อะไรที่เราต้องเตรียมอะไรบ้าง
มีกะทิ มี ผัดมีพริกแกง มีวุ้นเส้น ตะไคร้ พริก พริกแดง ใบมะกรูด แล้วก็ปลาเนื้อปลาดุก แล้วก็ต้นหอม
แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็น้ำเนาะ
เอาวุ้นเส้นก็พูดไปแล้ว
แล้วโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
มันเยอะมากเลยนะถ้าใส่หมด
แล้วเอาใส่แค่พอประมาณก็ได้
เพราะว่าปลามันนิดเดียวเอง
นะ เอาใส่ไปแล้วมันเลียนิดเดียวเอง
ทำพริกแกงลงไปนะคะ จะได้ผัก แล้วก็ใส่กะทิลงไป
น้ำแล้วกะทิ
พอประมาณก่อน
หอมกะทิ
กลัวมันแตกมัน หรือจะไม่แตกมันก็ได้แต่ผัดให้เครื่องแกงมันหอม แล้วค่อยเติมน้ำกะทิไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรอแตกมันก็ได้แล้วค่ะใส่ปลาดุกไปเลย เอาให้เครื่องแกงมันหอม เติมน้ำกะทิลงไป ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครถนัดแบบไหนชอบรสชาติไหน ใส่ลงไปเลย ไม่จะได้ไม่ดราม่าอู้ชิ้นปลาดุกไหม
เออเขาก็ชอบใหญ่ๆเนาะ ก็ชอบใครชอบมันเนาะ
แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ แต่มันจะเหม็นหืนใส่แค่นี้
หึ
เดี๋ยวมันจะเหม็นหืนเยอะ
เดี๋ยวแล้วแต่แม่แล้วแต่กุ๊กเลยแล้วแต่เชฟ
แล้วก็ เต็งจะข้นมากไหมแล้วก็
ไม่เขาชอบน้ำเยอะๆ
อ๋อใช่ไหม
ให้เส้นดูดน้ำ
เติมน้ำลงไปด้วยนะคะ
เออน้ำก็แล้วแต่ใครชอบขลุกขลิกชอบเยอะแต่สำหรับผมให้เอาไว้ให้เส้นดูด น้ำปลาเราจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ซื้อน้ำปลามา
แล้วก็
ใส่ผงนัว สูตร
ใส่
วิเศษลงไปผงวิเศษใส่น้อยใส่ อร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก
อะไรใส่ยากอะไรมาก
<laughs>
ตะเกียหรือเอาน้ำปลา
ถ้าน้ำปลา
เป็นยาทายขวดน้ำปลานะขี้เหล็ก
<laughs>
ใส่อีกไหม
ใส่อีกหน่อย
พวกกะทิมันก็จะมันเค็มแล้ว
แล้วเออใส่แค่นั้นแหละเดี๋ยวปรุงทีหลังก็ได้รสชาติพวกนี้
ใส่พริกแดงลงไปเลยนะคะ จะได้เข้ากัน
เอากะทิเราเหลือเยอะไหม
เยอะอยู่
เหลือใส่อีกได้ไหมเขาขอกะทิเยอะๆได้ไหมเออเขาไม่ชอบกะทิน้อย
หมดเลยค่ะ
เออ ผมเป็นคนชอบกะทิเยอะนะครับไม่ชอบน้อย
ย้ำนะคะไม่มีสูตรตายตัว
ๆแล้วแต่ใครชอบใครชอบมันนะครับ อันนี้ผมทำตามที่ผมชอบนะครับผมสูตร
เติมน้ำ
มันก็เป็นสูตรคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ปลาดุกตัวเดียว
ตอนแรกว่าจะเอาปลาช่อนใส่อยู่แต่กวนไปกันด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าปลาช่อนมันอันนี้กว่าเนื้อมันแน่นมันนี่กว่า
ทำมันแกงเผ็ดเนี่ย
อืม เอาละครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ ปลาสุกได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย นี่
รอให้วุ้นเส้นสุกแป๊บนึงแล้วใส่ผัก
หน้าตาน่ากินมากเลย
ชิ้นปลา
เอาเขาชอบชิ้นใหญ่ๆชิ้นเล็กๆมันนิดเดียวมันก็นั่น ตักทีเดียวชิ้นใหญ่ๆมาเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ
แล้วก็ตามด้วยต้นหอม
ใช่ตามด้วยต้นหอม ที่จริงจะกินแต่กับวุ้นเส้นเฉยๆก็ได้นะแต่ต้องใส่วุ้นเส้นเยอะๆของเรามีแค่นี้เหรอวุ้นเส้น
เออคุณก็กินให้มันหมดหมดเถอะ มันห่อเดียว คุณอ่ะเดี๋ยวมันก็อืดเพราะว่ามันเป็นวุ้นเส้นที่มันต้องแช่น้ำมันไม่ใช่วุ้นเส้นสำเร็จรูป
ใช่ไหม โอเค งั้นถอดปลั๊กเลยเนาะ
อืม
โอเค แล้วเราก็
แต่ที่คิ้วมันโคตร
<laughs> ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปกินกันเลย
เพราะกูเกลียด เสื้อตัวนี้จังเลย
มีไข่ อันนี้ไข่ปลาช่อนนะทุกคนไม่ใช่ไข่ปลาดุกนะครับ อันนี้ผมแอบใส่ลงไป
ขนาดตัดเส้นแล้วนะ
เส้นมันอืดที่ตัวเองว่า ไข่ <coughs> มีไข่ปลาช่อนเป็น signature ด้วย
อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย